ประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราว และเลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราว คือใครและก็มีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกรณีขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งในการประชุมครั้งแรก นะครับ หลังจากที่เราได้รับเลือกตั้งแล้วนะครับ เมื่อกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยนายอำเภอจะต้องมีการเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ในการประชุมสภาครั้งแรกกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่า เราจะต้องมีการเลือกประธานสภาอบต.ชั่วคราว และกำหนดให้ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นเลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราวนะครับ ซึ่ง ในการเลือกประธานสภาท้องถิ่น ประธานสภาอบต.ชั่วคราวเนี่ย เขาให้ คัดเลือกโดยผู้ที่มีอายุมากที่สุดนะครับ ก็คือให้เชิญผู้ที่มีอายุมากที่สุดในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยเป็นประธานสภาอบต.ชั่วคราว ถ้าผู้ที่อายุมากที่สุดไม่รับเป็นประธานสภาชั่วคราว ก็ให้เรียนเชิญสมาชิกสภาอบต.ผู้ที่มีอายุมากที่สุดในลำดับรองลงมาตามลำดับ ซึ่งต้องอยู่ในที่ประชุมสภาท้องถิ่นชั่วคราวนั้นนะครับ เพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภา เป็นประธานในที่ประชุมนำสมาชิก ในการปฏิญาณตนตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็ดำเนินการเลือกประธานสภาท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็เป็นประธานเป็นเลขานุการสภาชั่วคราวนะครับ ทีนี้ถ้ากรณีที่ ผู้ที่มีอายุมากที่สุดมีมากกว่าหนึ่งคน ก็ให้ใช้วิธีการจับฉลากนะครับ นี่คือที่มาและหน้าที่ของประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราว และเลขานุการสภาท้องถิ่น หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชั่วคราวนั่นเองนะครับ